สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ ก็คลิปนี้ก็อยากจะมา เตือนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำการตลาดออนไลน์นะครับ ก็คือ ผมเนี่ย นะครับโพสต์ขายสินค้าใน Facebook นะครับ ใน Marketplace นะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับผมหรอก แต่ว่าผม มีความสงสัยนะครับว่ามันอาจจะเป็น รูปแบบของมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆก็ยังไม่ได้เกิดนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าผมมีความสงสัยก็เลยอยากจะมาเตือน นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ทำการขายของออนไลน์นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ผมมาที่ Marketplace แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะกดไปที่ขาย แล้วก็มาดูรายการสินค้าของคุณก็คือ รายการสินค้าของผมเองนะครับ ก็แตะไปดูนะครับ มันมี ทักข้อความมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ย มี2รายการนะครับ รายการนี้ผมไม่ได้ขายแล้วเนาะ ลองดูรายการนี้ก่อนนะครับ เป็นเครื่องนวดเท้านะครับ กดเข้าไปดู นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะมี แชททั้งหมด2แชทนะครับ เดี๋ยวดูคนแรกก่อนนะครับ คนนี้นะครับ เนี่ย แตะเข้าไปนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อความอะไรมานะครับ บอกว่าพอดีเพื่อนสนใจตามหาอยู่เหมือนกันค่ะ ส่งรายละเอียด ให้ในไลน์หน่อยได้ไหมคะ ก็คือแจ้ง ID ไลน์มาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งจริงๆการขายของนะ ผมว่าคนที่เขาอยากจะซื้อเนี่ยนะครับ สมมุติว่าคนนี้อยากจะ แนะนำต่อเพื่อนนะครับ เขาก็สามารถแชร์นะครับ รายการสินค้าให้เพื่อนได้เลยนะครับ ผมว่าไม่จำเป็นต้อง มาบอกให้พ่อค้าหรือว่าแม่ค้านะครับ ทักไลน์ไปหาอีกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีกรณีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแชทหนึ่งนะครับ ก็คือแชทของคนนี้นะครับ อันแรกเนี่ยนะครับ แตะเข้าไป เนี่ยครับ สนใจค่ะ ขอรายละเอียดทางไลน์หน่อยค่ะ เนี่ยนะครับ ก็คือ ใน Marketplace เนี่ย มันก็สามารถแชทกันนะครับ หรือว่า คุยอะไรกันให้ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป ส่งไปทางไลน์ต่อนะครับ เนาะ อันนี้เคสที่2ครับ เดี๋ยวไปดูอีกรายการสินค้าอีกรายการหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ผมโพสต์ไปเมื่อเช้านะครับเนี่ย นาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับ แตะเข้าไปดูก็มีคน แชทมานะครับ สอบถามเหมือนกันเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ให้เราแอดไลน์ตลอดเลย นะครับ ทีนี้ ทำไมผมถึงสงสัยนะครับว่ามันอาจจะเป็น มิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ผมลอง แตะเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเขานะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีเพื่อน 8 คนนะครับ แล้วก็ไม่มี รายการอะไรเคลื่อนไหวในฟีดของเขาเลยนะครับเนี่ย คน ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ คนที่ผมให้ดูก่อนหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยลองแตะเข้าไปดูที่โปรไฟล์ของเขานะครับ เนี่ยครับ ไม่มีอะไรเลย มีผู้ติดตาม1คนอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ก็สงสัยไปก่อนเนาะ อีกคนหนึ่งดูครับเนี่ยทิตินันเพชรสว่างเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเฟซผีหรืออะไรหรือเปล่านะ อย่างเงี้ยครับแตะเข้าไปดู เนี่ยครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรขึ้นในฟีดในโปรไฟล์อะไรของเขาเลยนะครับ ดังนั้นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสงสัยไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นการหลอกลวงหรือว่าเป็นมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็อยากจะเตือนให้ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำการขายของใน Marketplace เนี่ยนะครับ ลอง ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะ แอดไลน์หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับฝากคอมเมนต์นะครับ แนะนำกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ